ถ้ามันจะเป็นเพราะคุณพิธาอันนี้เนื่องจากเป็นข้อมูลที่ผมอาจจะเคยได้ยินนักวิเคราะห์นักยุทธศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการยุบก้าวไกลหรอกเขาต้องการกำจัดพิธา เพราะว่าความโดดเด่นมันมากเกินไป
คง
กับประเด็นที่2นะถึงแม้ว่าจริงอยู่พรรคใหม่มีขึ้นมาได้แต่รุ่นถัดมาเนี่ยจะมีสักกี่คนที่ได้อย่างพิธาลองย้อนดูกลับกันเพื่อไทย ตอนที่ไทยรักไทยแข็งแกร่งมากๆเนี่ยโยนยุบไป2รอบ3รอบแกนนำที่เคยประสบความสำเร็จปัจจุบันนี้ก็อ่อนแรงไปเยอะมากผลงานรัฐบาลก็เห็นอยู่นะ
โอเค ครับ
คุณพิธามองมุมนี้ยังไงต้องกำจัดคุณพิธามากกว่า
สองคำถามใช่ไหม
ครับ
โอเคคำถามแรกผมถามกลับว่าจะจับหนูตัวเดียวนี่จะเผาทั้งนาเลยเหรอ หรือจะหาเหรียญบาทนี่ต้องเผาแบงค์พันเลยเหรอ ผมว่า
ถ้ามีคนคิดแบบนี้
ถ้าเกิดคิดอย่างนี้ผมต้องถามกลับว่าแบบนี้ว่าโอ้โหความวอดวายของประเทศความวอดวายของนาความสูญเสียที่คุณจะเอาเหรียญบาทเหรียญเนี่ยแต่คุณเผาแบงค์พันเพื่อที่จะหาเนี่ยผมคิดว่า ระบอบประชาธิปไตยของเรามันเข้มแข็งพอผมสมมติถ้าตอนนี้เป็นนายกอยู่ปีนี้ก็คือเป็นปีที่หนึ่งผมก็เชื่อว่าผมก็ต้องเจอเผชิญในสิ่งที่จะต้องเข้าไปต่อสู้เพราะว่าเราเข้าไปเพื่อเปลี่ยนแปลงถ้ามันง่ายที่จะเปลี่ยนแปลงมันคงไม่ต้องการที่มีผู้นำแล้วผมก็รู้ว่าผมต้องเจองานหินขนาดไหนในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้แล้วโดยในที่สุดผมอาจจะเป็นได้ไม่เต็มสมัยหรือเป็นเต็มสมัยก็4ปี2สมัยก็8ปีนะผมเองเนี่ยพูดหลายครั้งแล้วว่าอยากจะทำงานการเมืองเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศจริงๆแล้วผมก็ไม่เคยคิดว่าเกิน10ปี42ถึง52ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเพราะว่าในที่สุดแล้วเราก็ทำนี้ผมก็ยังมีความฝันในการทำการเมืองระดับนานาชาติมีความฝันในการเป็นอาจารย์ต่อเนื่องไปตลอดใช่ไหมครับแล้วก็ระบบมันก็มีฝ่ายค้านที่คอยตรวจสอบผมอยู่แล้ววันหนึ่งผมอาจจะทำได้ทำไม่ดีอาจจะประพฤติไม่ชอบอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ถูกถอดถอนได้อยู่ตลอดเวลาในระบอบมันก็มีระบอบเยอะเพราะฉะนั้น
มีเวลาจำกัดของมันอยู่แล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเลยว่าจะเอาบุคคลนั้นบุคคลนี้แล้วเอาระบบไปแลกอะ มันคือ abuse of power มันคือ abuse of the system เราต้องทำให้ system มาไม่ว่าจะเป็นพิธาหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย ต้องอยู่ในระบบแบบนั้นแล้วระบบนั้นอ่ะมันก็ตรวจสอบได้อันนี้คือความสวยงามของประชาธิปไตยเมื่อเทียบกับเผด็จการเนี่ยเผด็จการเนี่ยถ้าเกิดคุณได้เผด็จการที่เก่งก็อีกเรื่องหนึ่งเผด็จการที่แย่เนี่ยก็คือ ไปเลยนะคือไปไกลเลยนะแต่ถ้าเกิดคนที่อาจจะไม่ได้ต้องยึดโยงกับประชาชนมากแต่หัวก้าวหน้าหรือเป็นคนที่บริหารเก่งก็ประเทศก็อาจจะไปได้ดีก็เป็นไม่ได้แต่ความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยมันคือใช้เป็นระบอบแล้วก็ไม่ได้เป็นบุคคลไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนทำงานกันเป็นทีมมีการตรวจสอบได้ประชาชนลงโทษได้ทุกเมื่อพรรคเราเนี่ยเป็นพรรคที่ห่างไกลกับความสมบูรณ์แบบนะ แต่ที่เราต่างจากพรรคอื่นหรืออย่างน้อยที่เราภูมิใจในตัวเราเองไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เคยผิดแต่ทุกครั้งที่เราผิดเรายอมรับและเราขอโทษแล้วเราก็ปรับปรุงตัวเองตลอดเสมอคุณลองย้อนไปดูได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคัดคนใช่ คุณจะเห็นว่า อดีตสสเราต้องโดนขับออกไป2คนใช่ไหมหรือว่านโยบายหรือว่ากระบวนการทำงานหรือว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยผิดก็ผิดคนเรามันไม่มีใครไม่เคยผิด ผิดแล้วมันอยู่ที่ว่า แก้ไขหรือเปล่ายอมรับหรือเปล่าคราวนี้ถ้าเกิดระบบมันเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะใครเข้ามาเนี่ยก็ต้องโดนตรวจสอบในมาตรฐานเดียวกันที่มันอยู่ต่อหน้าคนเนี่ยผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยนะมันคือสิ่งที่จะทำให้ไอ้ความกังวลว่าจะจับหนูตัวเดียวแล้วเผาทั้งนาอย่างที่เคยเป็นมาตอนนี้มันจะได้ไม่ต้องมีอีกต่อไปมันก็จะได้เป็นระบบที่เป็นระบบนิเวศที่มีทั้งการปลูกข้าวมีทั้งการเลี้ยงปลา
ต้องมั่นใจในระบบตรงนี้
มีทั้งการเลี้ยงเป็ดแล้วก็กำจัดวัชพืชไปในตัวของมันเองเหมือนสมัยโบราณนะเคยเห็น ความหมายผมก็คงจะเป็นลักษณะแบบนั้น ในส่วนคำถามที่สอง
ถ้ายุบแล้วคน
พรรคไทยพรรคก้าวไกลจะเหมือนพรรคอื่นไหมใช่ไหมครับว่าที่ดูเห็นไหม
คือรุ่นถัดไปอาจจะไม่มีใครโดดเด่นเท่า
นี่โดนยุบมา3พอรุ่นนี้เป็นรุ่น4อ่อนแรงลงแล้วในที่สุดก็ต้องยอมผมต้องบอกว่า
อ่อนแรง ใช่
เนื่องจากว่าตัวแทนของพรรคเขาไม่ได้อยู่ในห้องกับผมอย่างนี้ผมก็ไม่อยากจะไป มีมารยาทพอที่ไม่อยากจะไปเท้าถึงพรรคเขาเรื่องของเขาก็คือเรื่องของเขาแต่ว่าเรื่องของผมก็คือผมก็มั่นใจว่าพรรคเราถูกพัฒนาเป็นสถาบันการเมืองที่ไม่ได้เหมือนกับ เป็นตัวของเราอย่างเดียวก็คือในแบบของเราเนี่ยพอมันเป็น institution มันเป็นสถาบันเนี่ยมันจะไม่ยึดโยงกับบุคคล ใช่ตอนที่ผมเริ่มนี่ก็ไม่มีใครรู้จักผม
ใช่
แล้วผมก็ต้องพยายามอย่างหนัก ผมก็ต้องพยายาม สู้นะครับด้วยกับคำปรามาสต่างๆนะครับเลยในลักษณะที่ว่าในช่วงที่ประเทศไทยนี่วิกฤตสุดๆเลยนะในช่วงทั้งโควิดก็ดีในช่วงเรื่องที่เศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมอะไรหนักๆก็ดีเนี่ยมันต้องเราเป็นผู้แทนราษฎรเราต้องสร้างความหวังให้ได้เนี่ยผมก็ต้องทำงานอย่างหนักพิสูจน์ตัวเองมันไม่ได้ลอยลงมาจากสายเลือดไม่ได้ลอยออกมาเพราะว่าผมใช้เงินในการสร้างความนิยมตัวเองพรรคเราไม่ได้เป็นแบบนั้นซึ่งผมก็เชื่อว่าในพอมันเป็นสถาบันเนี่ยมันก็เหมือนกับองค์กรอย่างเนชั่น มันก็คือต้องสร้างผู้นำรุ่น 2 รุ่น 3 ออกมาตลอดเวลา หรือที่เขาเรียกว่า succession planning ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานแบบเอกชน ว่า CEO คนนี้สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็คงต้องไปต่อ ก็ต้องหาคนที่จะมาแทน ไล่ต่อไปเรื่อยๆว่า 50 คนแรกของบริษัทนี้ควรที่จะเป็นใคร แล้วก็วางระยะยาว เพราะว่าการเมืองไทยเนี่ย คือเกมยาว คุณจะชนะในเกมยาวได้ไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือคุณต้องมี2อย่าง อันที่หนึ่งคือความอดทน อันที่สองคือยุทธศาสตร์ คุณต้องมี patience แล้วคุณก็ต้องมี strategy ไปในตัว เพราะฉะนั้นในการที่คุณสร้างบุคลากรหรือ human resource strategy เนี่ยคือเป็นผู้นำที่สร้างผู้นำไม่ได้เป็นผู้นำที่สร้างผู้ตาม ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าพรรคการเมืองอื่นทำแบบไหนที่แบบว่าพิธาจะเอาอย่างนี้ทุกคนทำตามหมดนะพิธาจะส่งคนนี้เป็นผู้ว่ากทมฟังฉันมันไม่มีในระบบแบบนี้ไง
แล้วพอคนคนนี้หายไปมันก็
ก็คือ ใช่
ทำให้ระบบมันเดินต่อไม่ได้
ใช่หรือว่าถ้าบอกว่าโอเคผมบอกว่า พรรคการเมืองก็เหมือนกับการบริหาร โดยการใช้เงินเข้ามาช่วยเนี่ยพอเงินหมด ท่อปิดปุ๊บปรากฏพนักงานไม่ทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ได้พรรคเราก็เลยไม่ได้เคยคิดในลักษณะแบบนั้นแล้วก็
ฉะนั้นจะกำจัดพิธาไปความเป็นสถาบันมันก็ยังคงอยู่อยู่แล้วคนรุ่นใหม่
เผลอเข้มข้นเผลอเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผมทำอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกพูดกับเลขาธิการอดีตเลขาธิการพรรคหรือหัวหน้าคนปัจจุบันว่าพี่มันคือ succession planning มันคือท่อ talent pipeline อะ pipeline ก็คือท่อ talent ก็คือทรัพยากรมนุษย์ที่ คนอาจจะมีคนเก่งคนคิดเหมือนเรา แต่เขาไม่สามารถทิ้งวัยกลางคนในการทำงานของเขาได้ พอมาเป็นสสแล้วถ้าเกิดเขาสอบตกปุ๊บกลับไปเนี่ยเขาจะไปหางานที่ไหนทำอะไรพวกนี้เราต้องเอาอะไรพวกนี้ออกให้หมด แล้วก็ทำให้มีคนเก่งๆเข้ามาอยู่ในพรรคเราได้ตลอดเวลา แล้วเก่งโดยที่ไม่จำเป็นต้องนามสกุลนี้ หรือเก่งโดยที่ไม่ต้องบริจาค 40-50 ล้านให้พรรคเพื่อที่จะให้เป็นสสบัญชีรายชื่อระดับต้นๆ ตามโควต้าที่บอกมา เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีอิสรภาพทางการทำงานของเราไม่ต้องแบบว่ากำลังจะผ่านโหวตอะไรไม่ผ่านโหวตอะไรต้องคอยรับโทรศัพท์นายทุนบอกว่าให้คุณโหวตปล่อยอันนี้ผ่านไม่ได้นะอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญที่จะต้องหา ให้มันมีการมีทรัพยากรใหม่ๆเข้ามา อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยให้มันมีการแข่งขันเองภายใน
ฉะนั้นพรรคอื่นถูกยุบไปจะอ่อนแรงอะไรไม่วิจารณ์ตรงนั้นแต่ว่าให้รู้จักความเป็นก้าวไกลว่าระบบมันเป็นแบบนี้
ที่เราทำแบบนี้
ไม่ได้ผูกโยงกับแค่คุณพิธาอย่างเดียว
ถูกต้องถูก